สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด ดอกเตอร์เสรีเตือนพายุโนรูถล่มไทยยาวสามวันหลังจากนั้นเจออีกลูกกทมโดนหนัก เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดอกเตอร์เสรีศุภราทิต ผู้อำนวยการศูนย์การเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศและภัยพิบัติมหาวิทยาลัยรังสิตได้เปิดเผยในรายการเจาะลึกทั่วไทยถึงสถานการณ์พายุโนรูเตือนพายุโนรูถล่มไทยยาวสามวันหลังจากนั้นเจออีกลูกกทมโดนหนักโดยพายุโนรูนี้จะมีความเร็วมากกว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงก่อนเข้าเวียดนาม หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงซึ่งทั้งเวียดนามและเราก็ไม่เคยเจอมาก่อนและนี่เป็น very strong การคาดการณ์ลมก็จะแรงด้วยเพราะพายุที่เข้ามาเมื่อเช้าเข้าอุบลราชธานีแล้ววิถีลม สองร้อย กิโลเมตรเริ่มเข้ามาแล้วลมจะแรงฝนจะแรงแต่หนักจริงๆคือตีหนึ่งคืนนี้ฝนหนักต่อเนื่องที่ภาคกลางภาคเหนือโดยใช้เวลาสามวันถึงจะออกจากประเทศไทยน่าจะออกจากไทยวันที่หนึ่งตุลาคมหกห้าอีสานกลางล่างตะวันออกกลางลุ่มเจ้าพระยากลางตอนบนเหนือตอนล่างหลังหมดโนรูก็จะมีอีกลูกที่อันดามันวันที่หนึ่งถึงสามจะมีหย่อมในอันดามันและอ่าวไทยก็จะมาซ้ำเติมอีกรอบกลางล่างกทมปริมณฑลโดนแน่ส่วนอีกชุดที่มาหลังจากนี้ก็ไม่แน่ใจการตั้งรับมีการตั้งรับศูนย์อำนวยการส่วนหน้าแล้วในพื้นที่ซึ่งดีเพราะเป็นการรับมือในพื้นที่แต่ต้องบูรณาการให้ดีเพื่อให้ประชาชนได้รับทราบท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากไทย news ขอบคุณครับ